โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ จะมาพูดเกี่ยวกับงานประกวดมายากลออนไลน์ครั้งที่ 2 นะครับ สำหรับคนที่สนใจที่จะประกวดในครั้งนี้ นะครับ การประกวดในครั้งนี้นะครับ เราได้แบ่งประเภทครับ ประเภทรุ่นและอายุ เอาขอไปครับ ประเภทรุ่น และ ประเภทการแสดงนะครับ ประเภทการแสดงนะครับมีสองประเภทคือระยะใกล้กับเวที ประเภทรุ่นนะครับมี2รุ่นคือรุ่น junior รุ่น open junior นะครับรุ่นอายุไม่ต่ำกว่า 15 ปี นะครับ แล้วก็รุ่น open คือ 16 ปีขึ้นไปนะครับ การสมัครลงแข่งนะครับ ต้องสมัครสมาชิกกับกลุ่มก่อน นะครับ โดยการสมัครสมาชิกนะครับ ก็ ให้ท่านนะครับ ส่งชื่อนามสกุลจริงๆของท่านนะครับ อายุ ประเภทมายากลที่ถนัดชื่องานการแสดงจังหวัดที่อยู่ รูปที่จะให้ติดอีเมล และก็เบอร์โทรศัพท์มาที่อีเมลเดี๋ยวผมจะขึ้นมาให้ในเว็บในรูปนะครับ แล้วก็พอส่งข้อมูลมาแล้วก็รอรับบัตรสมาชิกนะครับ พอได้บัตรสมาชิกนะครับ ก็ไปปริ้นแล้วก็เคลียร์มาเรียบร้อย แล้วก็ดูด้านหลังบัตรครับ จะมีรหัสประจำตัวอยู่ ก็ให้ท่านนะครับ ส่งรหัสตัวนั้นแหละ มาที่เมลที่ขึ้นไว้ ในเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ นะครับ เพื่อเป็นการสมัคร ลงแข่ง นะครับ สมัครลงแข่งได้จะต้องสมัครเป็นสมาชิกก่อน ถึงจะลงแข่งได้ นะครับ การแข่งนะครับ เราจะเริ่มแข่งในวันที่ 21 ถึง 25 ตุลาคม พุทธศักราช 2554 นะครับ ตัดสินในวันที่ 26 ตุลาคม ประกาศผลวันที่ 28 ตุลาคม พุทธศักราช 2554 นะครับ ตัดสินโดยอาจารย์ฟิลิป และก็มิสเตอร์ทัสโดและอีกหลายๆท่าน นะครับ สำหรับกำหนดการสมัครสมาชิก ขอไป การสมัครแข่งนะครับ ก็ เริ่มสมัคร ตั้งแต่วันนี้นะครับ ถึงวันที่ 20 ตุลาคม นะครับ เวลาลงคลิปนะครับ เวลาการลงคลิป แล้วก็เวลา การลงคลิปนะครับ เวลาการลงคลิป เริ่มจากเวลา 6 นาฬิกาของวันที่ 21 ถึง 24 นาฬิกาของวันที่ 25 นะครับ การลงคลิปในกลุ่มนะครับ คุณจะต้องมีบัญชี YouTube ก่อน อัปโหลดคลิปลงใน YouTube แล้วก็เอาลิงก์มาโพสต์ในกลุ่มนะครับ ขอบคุณครับ เอาขอไป หากสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ ติดต่อมาได้ครับ ที่หมายเลข 0828130140 ครับ